ไปจับมันให้ได้นะคุณตำรวจ
หมากินข้าวมา ไม่เป็นไรกาขี้หลอนลงบันทึกประจำเดือนไว้เลย
วันวัน จำวัน
เออประจำวันไว้
มาขังมาประจำเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวมุขจิจัด
เดี๋ยว
ต้องจะ
เดี๋ยว
รักคนบ้านไกลเอาใจยาก
โอ้ยมาเป็นกรเลย
แฟนเขามากเราไม่รู้ดูไม่เห็น
แสดงว่าเขาหลายใจ
เขารักเราได้เขาก็รักคนอื่นเป็น
เรื่องธรรมดา
เขาไม่เห็นหน้าเราเขาก็ลืม การสวัสดีพี่น้องชาวมอกอสิ
ว่าออกอจังไหนนี่แม่
ขอมาขอเดี๋ยวเดี๋ยวอันหม้อก่อนจะแปลว่า
ว่า มออกเอากะมออกเอามอชอเนี่ย
ที่
เออ
สีหม้อออกกอจังไดประกาศให้เนี่ยไปหยังกระเทยเขาออกจากป้าหลังหม้อให้มันเบิดได้ไปหยังตอนนี้นะ
หมอขอ
เบิดกับบ่เบิดก็ครับมอยังก่อน หมอขอครับ
หกสิบปีมอขอ
หมอคือปีหมอขอแสดงว่าหมอขอเกิดรุ่นประถมเลย
เออเอาเฮาหกสิบเจ็ดปี
เออประถมหกสิบเจ็ดปีหมอขอหกสิบปี
หกสิบเจ็ดเออแม่แม่งไปตั้ง เออ
โอ้ยความยินดี
ฟังยาก
เออได้ ว่างานนี่
โอ้ยสิได้ตั้งสติฟังผู้เดียวนะ
พี่น้องว่าได้ดีก็อย่าพากันกินเหล้ากินยากันละเด้อ
โอ้สถานที่ศึกษาครับกินไม่ได้
เป็นสถานที่ศึกษาสำหรับลูกสำหรับหลานเรา
เออเออยังอ่ะยังอ่ะยัง
ว่าผมก็บ่อยากให้มีมันได้แล้วเราล่ะ
เบิ่งในตำรวจเป็นหยังอ่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
โอ้สวัสดีครับท่านนายก
จ้า
มาการมางานจังสีอยู่ในหม้อยิ่งใหญ่อลังการจังสีประกาศบ่ให้กินเหล้าดื่มเหล้าดื่มยา เจ้าเป็นหยังเจ้าจังเมาจังสีแม่นถือขวดอีหยังมาหันนี่
เราโทษ
เอาเหล้าทอดจังไรมาคือเหล้าขาวเถียใส่ติ่งดิ่ง
โทษบอกเขาสื่อมาให้
คือมาซื้อมาเอง
เออ
ยังหาจนล่าบ่มีจักเลย
แม่นผู้ใดล่ะนี่
ท่านนายก
นายก
ท่านนายก
เออ
เนี่ยเบื้องหน้าสมคือกำนันนก
เอาอีกแล้วอีลุยเอาอีกแล้วมึงนี่
วาย
เอาอีกแล้ว ว้าวอีหยังมึงกะยันบักหน่องท่าผามึงยิงมึงตายเนี่ยไปยังอีห่านี่
สวัสดีครับ
ครับ
มาหยังละต่อรอ
บอกกูไม่ได้ไหวสูเลย
ไปไป
ไหวไผ
พูดแล้วนั่งอยู่
วายขวบกระเป็น
อันนี้นางฟ้าฉากประจำวงเพิ่น
เออ
อ๋อเทวดารักษา
เออ
ถ้าวันนี้ กาสิตัดริบบิ้น
ว่ามันเสียเวลาน้ำเจ้าที่สรุปไปๆรถไป
นายกมาเปิดงาน
เปิดงานงานสามมือสามขึ้นมือนี่เป็นมือที่สองนายกได้สิมาตัดริบบิ้น
เออ เออ วันนี้ วันนี้ข่อยจะมาเปิดโรงพักใหม่แล้ว
โรงพักใส่เย็น
นี่แน่โรงพัก
โลกพักย่อยโลกพักย่อย
อ่า
สพย่อย
ขอเชิญพี่น้องทุกคน นั่งสงบหนึ่งนาที
สงบแล้วมันงานสวบเขาแล้วต่อ
ขอขอโทษหลายๆหัวกำมาแต่งานศพ
หลาย
ขอบคุณครับ
แล้วละพี่
ละละ
โอ้ยแล้วแล้วอ่ะที่เนี่ย
ย้อนเกิดมาโดนจึงต้องทนอยู่คนเดียวผู้บ่าวกะบอแลเลี้ยวจึงอยู่คนเดียวจนเฒ่าจนแก่ เอิ้นบ่าวสำน้อยกะบอมีไผสิหันมาแล ย้อนเฮาเป็นกระเทยแก่แล้วพอแล้วแม่มึงมาแก่สติบักบอส กูสวน
จะเครียดแห้งแท้
คันกระเทยเท่าเอิ้นละแล้วหนีพอกยอกพอกยอกกูเอิ้นกูก็มีเงินให้ตัว เบี้ยยังชีพกูออกหกร้อยวันกูไม่ได้ใส่อยู่
หกร้อยนี่สิมาทุ่มผู้ใส่
เอาหกร้อยก็สิได้อยู่ตัวจักสองคนอยู่ตัว
แสดงว่าคนละสามร้อย
น้ำละสาม
แต่ชีวิตตกต่ำมันกับพอแห้งแล้ว โควิดกับผ่านมาแล้วอีหยังกับผ่านมาแล้ว ชีวิตข่อยทุกมือนี้ติดลบตลอด ติดลบลบเรื่อยเรื่อย
เดี๋ยวแล้วมันเป็นตะเคียดแต่เรื่องไหนบอกสู้ฟังเลย
ทำไมถึงทำกับฉัน
เอาละเอาละเสียงแหลมก่อนสีขาดก่อนสีข้างต้อง
ขาดค่าขาดตู้
กูเหลียใจ
เหลือใจอย่างอ่ะ
เอาข่อยเปิดร้านซักเสียผ้ารับจ้าง
ซักอบรีดบาท
แมนสองสามมือมานี่ซักจนแฟบข่อยสิบ่ยั่งแล้ว
เพราะว่าล่ะครับ
โอ้โหฉีดต้มจิตไหลเหลือเกินโชคดีว่าข่อยนี่รับซักเฉพาะชุดข้าราชการ
โอ้โห
สูตรคนนำคนรวย
เออ
สูตรที่มานั่งเกียกที่ต้มลำอ้อมแหลมฉันว่าข่อยว่ารับจ้างซักเด้
เอามานั่งที
สิไปซักเฮ็ดหยังซักแล้วกันจะจ้างงานไปชุดละห้าบาทสิบบาทข่อยว่าชอบ
ต้องข้าราชการอย่างเดียว
ข้าราชการให้โซ่คุณหญิงคนนั้นนั่งรถเก๋งมานั่งเมืองดีๆเอาชุดข่อยเสียเนี่ย
แล้วแล้วเป็นอย่างบัดนี้ ชุดอย่างนี้
ชุดตำรวจสองชุด
ชุดอย่างอีก
ชุดนายกอบตชุดหนึ่ง
อันไหนอีก
เสียชนะแล้วก็ส่งลิงข่อยอีก
ไผล่ะ
เสียคักเสียแน่
ไผล่ะล่ะ
พัดห่วย ได้กินตำรวจอยู่แถวนี้แจ้งความมึงกันนะ
ได้กินมา
คุณตำรวจขา
วางไหน
ฉันจะมาแจ้งความของเสียค่ะ
โอ้ที่ไม่แจ้งความของเสีย
จ้า
เนี่ยเสียเอาอย่างมันคือสิเสีย
อ้าวก็มันหาย
โอ้มันหาย
แต่ถามนะทอก ตำรวจนะมันก็ตั้งอยู่ทั่วทีทั่วแดนแต่ในโรงพักเจ้ามันโรงพักจรจัดมันบ่นี่
ไม่ แจ้งตำรวจจับปากมึงเด้
เอาแม่หยังสัตว์
จรจัดจังไหนเหตุเกิดว่าสงบบางไหนกูไปตั้งโรงพักมองหันเขาเรียกว่าโรงพักสัญจร
โอ้โรงพักสัญจรเที่ยประชาชน
เออ
แต่ว่าขึ้นแล้วข่อยบ่จ้างข่อยบ่แจ้งพวกเจ้าดอก
โอ้ไปไปแกล้งหัวหน้าคอย
กันนันละคันแจ้งพวกเจ้านี่ย่างมากกันไปไล่จับไผ่กับว่าท่านดอกนอกจากพิสูจน์สมคนตายเท่านั้น
ไปไปแกล้งท่านสวป
แม่นหยังละสองว่าปอ
สี่ไว้ปี
นี่
ไป
นั่นที่ท่านผู้กำกับ
เมียงไปหาท่านเสรีพุ่น
นั่นยี่หายหาจากแต่ยัง
ที่
สวัสดีค่ะท่านสวป
เว้ยเลยน้อง
เอาพูดจักกันจีจ้า
เออ
สวปพสวปแม่มึงสิบักไฟบักสันดานหมา
จะไปจะไปหาตีตำรวจจะ
มันสิเป็นท่านสวปแม่มันยัง บักอบตไฟผัวกู
เอาผัวเจ้า
กูบอกจักเทียจักคนแล้วมึงเอาสุดอย่างมาใส่
คุณนายก
หน้ายกพอมึงจะเป็นอบตกูกับเบิร์หน้าไปสองธงแล้วบักสัน ยังสิมา อาเอื้อมยังสิมาอาเอื้อม สุดนายกกูซักหอยอ่อนต้อนไว้ลัก ลักมาใส่บักสันดานหมา
กูเนี่ยจะกินน้ำอีหยัง
สุดสีกากีเขาไว้ใส่เนียนไข่ไรเอามายังสิ มึงใส่มา
โอ้ยอย่างมากใส่
มีผัวซัวเลยก็จังมีให้แม่มันยังแต่ มันตายแค่นี้ ถอดสุดนายกออกแล้วก็หากูนำหาคุณตำรวจเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องไปนั่งหาใครหรอก
อยู่ใส่
นี่สองบัก
เอาเจ้าตำรวจปลอมที่แม่ป้า
กูหังว่ากูหังว่า มันสิมีโรคพักจังมาตั้งอยู่แถวนี้กูเคยอยู่นี่จนจะเกิดมาแต่หน่อยจนมาหีกูบังมันหรอกกูบ่มีจักเสียกูว่าสัตว์ดอก
โอ้เอาไปได้เนาะ
มันเป็นน้ำเมืองบักสันดานสแตกน้ำกระท่อมเราเมาเล่นเฮี้ยนน้อยบักซาดหมาสแตกน้ำกระท่อมเมาเล่นเฮี้ยนน้อยพาหมูวัดพวกมาเป็นตำรวจเป็นนายกให้เขาอยากเปิดงาน มึงมาสวยเรือนมนุษย์แท้ แดกมาเบิ้ลไปแช่ตู้เย็นบักสันดาน กูเป็นโรคเบาหวานก็จะไปกินน้ำหวานจากท่านไปไปพ่อ ว่ามันน้ำตาลสดแดกกระท่อมไปกวดจนกูยางเบิดขึ้นบักสารละลอก ว่าเป็นมนุษย์แท้
มันมีฤทธิ์มีเดชมานั่นที่นั่ง
เพราะว่าจะไม่ฤทธิ์ไม่เดชแล้วพระเจ้าว่าน้ำสีฮอตคนทั่วไปอยู่นี่ ถอดมาใช่ไหม ชุดนี้ชุดกูรับจ้างเขาซักตากไว้มาลากกับปนีใช่แท้ สันดานพอดี
เราเป็นตำรวจที่ดี
บักนี่บักไหนนี่
เสียบได้ดอก
พี่น้อง
ตำรวจไหมครับ
ตำรวจไม่เล่น
ฝากกดติดตามกับช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน
ตำรวจไหมกูไม่เคยเห็นหน้า
มันหกก็มาอยู่โรงพักข่อย
Official นะคะวันนี้มาพา
ครับกูกับมึงมาจะใส่
พี่น้องเอฟ
มาแต่ญี่ปุ่นครับ
ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาทัวร์
มาแต่ญี่ปุ่นครับ
งาน หกสิบปี
มึงไปสั่งโคตรแม่มึงญี่ปุ่นนี่บักขี่ขา
มขนะคะ
อันนี้เอมี่ก็อยู่เอ่อเวที
มาตรภาคหนังครับ
โอ้มันเป็นมันเป็นมันภาคหนัง
ปฐมบันเทิงศิลป์นะคะเดี๋ยวอีกสัก บึดหนึ่งสิไป
ข้ามึงอยู่ญี่ปุ่นมึงพากหนังซามูไรนั่น
อีกหนึ่งเวทีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปนะคะ
นี่ที่เขาว่าบักภาค บ่แมนนักภาคนักภาค โอ้นักภาค
ถ้าบอกคำจาใดบ่สุภาพขออภัยนำเด้อจ้ะ
เสกกูเสียจังไหนมานักภาคมึงภาคกูบังดู
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอ้ยหัวอีหลีหลอแต่ว่า
เอ๊ะก่อนสิภาคนี่มันต้องมีคนแปลสิได้ครับ
แบตมันสิเบิดแล้วก็เลยขออนุญาตอัน
ไอ้ละสิแปร
เอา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 จังชี่
save save แบตก่อนเดี๋ยวสิไปบ่ฮอดอีกหลายๆ
ให้กี่หลอนภาคเดี๋ยวคอยแปล
อีกหลายๆอัน
ครับ
โอ้
ขอบคุณพี่เจมส์
เวทีเด้อจ้ะ
ขอบคุณที่แปล
พระธาตุถามค่ะ
ขอบคุณเงียบเด้อ